ครับ สำหรับหน่อไม้นี่เลยครับ นะ เตรียมพร้อมไว้แล้วเสบียงนะครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถั่วลิสงนะ พร้อมเสร็จเลย เป็นไง พร้อมกินนะครับ พร้อมแกะปุ๊บทานได้เลย นี่ครับ แล้วก็หน่อไม้ก็เอาไปเป็นผัก หรือจะเอาไปแกงก็ได้นะครับ หน่อไม้ ท่านใดสนใจแวะมาที่ร้านได้ครับ ราคาย่อมเยานะครับ นี่เลยครับ มีไว้กินแล้วมีไว้ขายนะครับ เราเตรียมเสบียงไว้ ใครสนใจก็เราก็ขายนะครับ หน่อไม้ เตรียมเสบียงแล้วก็ถั่วลิสงคั่ว ถั่วลิสงคั่วทรายนะครับ มัดเป็นถุงๆ นี้ฮะ นี่เลยครับ ของกินเล่นกับแกล้มก็ได้นะครับ สนใจแวะมาได้ครับ ครับ ของทานเล่น นี่ ถั่วลิสงคั่ว ถั่วลิสงคั่วทราย เป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้เลยครับ น่ากินไหมครับ แล้วก็หน่อไม้ สุดยอดเลย ของเรานะครับ นี่สต็อกไว้กิน แล้วก็ขาย นี่ ใครสนใจ ราคาย่อมเยาแวะมาได้นะครับ ที่ร้านครับ หน่อไม้ จะเอาไปเป็นผัก หรือจะเอาไปแกง หรือจะเอาไปผัดกับหมู หรือผัดกับไก่ได้เลยครับ เป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้เลยครับ นะครับ ราคาย่อมเยาครับผม แวะมาได้ครับ